สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามนะครับบนโปรแกรม Camtasia นะครับทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปดาวน์โหลด ปุ่ม Subscribe ที่เป็นฉากเขียวมาก่อนนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าปุ่ม Subscribe ฉากเขียวนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีคนมาแจกเยอะแยะเลยนะครับเราก็ลองไปหาโหลดดูนะครับชอบแบบไหนนะครับ ก็ลองโหลดมา พอเราโหลดมาแล้วนะครับ เราก็ดึงเข้ามาที่ ตัว Camtasia นะครับ อย่างตัวนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเลื่อนมาอย่างนี้ก่อน อ สมมุติว่าเรามีวิดีโอนะครับ เราลากวิดีโอลงมาก่อนนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เอาฉากเขียว ลากลงมานะครับ อย่างนี้ ฉากเขียวของผมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปุ่ม Subscribe แล้วก็มีกระดิ่งด้วยนะครับ วิธีการลบฉากเขียวตัวนี้ทำยังไงนะครับ ให้คลิก มาที่ตรงนี้นะครับ Visual Effect คลิกไปเลยนะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า Remove a Color นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลากมาใส่ ตัว ฉากเขียวของเรานะครับ อย่างนี้นะครับ พอเราลากมาใส่แล้วนะครับ ให้มาดูตรง property นะครับ ใครที่ยังไม่ขึ้นหน้าต่างนี้ก็กดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตกกดตรงคำว่า property นะครับ มันก็จะมีสีให้เราเลือกปกติแล้วมันก็จะเลือกให้ออโต้นะครับ อย่างนี้เป็นสีเขียวนะครับ เราต้องปรับค่าพวกนี้นะครับ ปกติแล้วผมจะปรับแค่สองค่านะครับ ก็คือ tolerance นะครับ แล้วก็ d อะไรเนี่ย deflink นะครับ ค่าแรกกับค่าสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมปรับเป็น หกสิบ นะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปนะครับ ผมจะปรับเป็น หกสิบ นะครับ tolerance หกสิบ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ปรับเป็น ยี่สิบ นะครับ ใครไม่ปรับก็ได้นะครับ ผมปรับเป็น ยี่สิบ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่ามันได้ไหม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขนาดเราสามารถปรับได้นะครับ เราก็คลิกที่ ไอฉากเขียวของเรานะครับ แล้วก็ใช้ลูกศรนะครับ ลาก ปรับขนาดได้ ปรับตำแหน่งได้นะครับ อยากจะเอาไปวางตรงไหนนะครับ ปรับได้เลยนะครับ ไปวางตรงกลาง ตรงซ้าย ตรงขวา อ่าผมสมมุติว่าผมวางตรงกลางแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเลื่อนได้นะครับ อาจจะเลื่อนมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ลองเล่นดู แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ